ในเงามืดใต้ท่อนไม้ผุ บางสิ่งกำลังเคลื่อนที่ ช้า มั่นคง และเงียบกริบ ทารันทูลา แมงมุมขนดกที่หลายคนหวาดกลัวตั้งแต่แรกเห็น ตัวใหญ่ ขาแปดข้าง เขี้ยวคม และลวดลายที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากฝันร้าย แต่นี่คือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจผิดมากที่สุดในโลกธรรมชาติ พิษของมันไม่ถึงตายสำหรับมนุษย์ส่วนใหญ่ กัดแล้วแค่เจ็บ บวมหรือคัน เว้นแต่จะเกิดอาการแพ้รุนแรง มันไม่วิ่งไล่ล่า มันไม่กระโจนหาเหยื่อ แต่มันรอ นิ่ง แล้วโจมตีทันทีที่เหยื่อเข้ามาใกล้ ในเสี้ยววินาที จบเกม ทารันทูลาไม่ใช้ใยในการจับเหยื่อ แต่มันคือนักล่าเงียบ ผู้ใช้ความอดทนและเวลาเป็นอาวุธ และถ้าใครคิดจะรบกวน มันจะปัดเส้นขนเล็กๆใส่ศัตรู เส้นขนนั้น คัน แสบ และรบกวนดวงตาได้อย่างรุนแรง แม้จะดูน่ากลัว แต่มันมีบทบาทสำคัญในการควบคุมแมลงในระบบนิเวศ ทารันทูลา สัตว์ผู้ถูกเข้าใจผิด แต่น่าค้นหายิ่งกว่าที่คุณคิด